คุณรู้ไหม คนไทยเริ่มข้อเสื่อมตั้งแต่อายุ 40 กว่าๆ โดยที่ไม่รู้ตัวลุกจากเก้าอี้แล้วต้องยันโต๊ะ หรือว่าลงบันไดแล้วเริ่มเจ็บแปรบ นั่งนานๆ แล้วลุกไม่ค่อยขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่ใช่แค่อาการเมื่อยธรรมดานะคะ แต่ว่ามันคือสัญญาณค่ะ ของข้อเข่าเสื่อมในระยะแรกนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่เริ่มดูแลตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องพึ่งการฉีดยา ผ่าตัดหรือว่าการใช้ไม้เท้าได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถค่ะ จึงกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่เหมาะมากๆเลยสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าค่ะ หรือว่ากำลังเริ่มรู้สึกถึงสัญญาณเสื่อมต่างๆ เพราะผสานสารสกัดจากงาดำและรำข้าวค่ะ ในสัดส่วนที่ผ่านการศึกษาแล้วว่าให้ผลดีเลย โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุค่ะ ที่ไม่สะดวกในการออกกำลังกายหนักๆนั่นเอง อย่ารอให้ปวดมากกว่านี้ ควรเริ่มในการดูแลข้อเข่าของคุณตั้งแต่ตอนนี้เลย หากท่านใดสนใจสั่งซื้อนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ ซื้อ 7 กระปุกในราคาเพียง 1,090 บาท หรือท่านใดสนใจค่ะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจได้เลยค่ะ